สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ สาวแอ้วมารอบค่ำอีกแล้ว วันนี้หากะกินข้าวแล้วพี่น้องจ๋า หิวข้าวแฮงหลังจากที่เมิดมื้อขายของบ่ได้กินข้าวกินน้ำพี่น้องจ๋า เพื่อพี่น้อง FC ทั้งนั้นเลย บ่ได้กินข้าวเป็นหยังวะติ คือบ่ได้กินข้าว เดี๋ยวสิบอก เฮ็ดตัวเลขเมิดมื้อจนปวดหัวจ้ะพี่น้องจ๋า งวดนี้เฮ็ดเลขยาก ตัวเลขหลาย สิคัดของออกแนวใดก็ยังคิดหนักอยู่นะคะ แต่ก็สิพยายามนะคะ คัดกรองออกมาให้มันเหลือน้อยชุดที่สุดเนาะ แปดชุดก็ถือว่าโอเคอยู่เด้ มันหลายชุดอีหลีจ้า มันหลายชุดอีหลี คันผู้ใดเป็นสาวแอ้วนี่สิรู้ว่า อุ้ย มันหลายชุดอีหลี เพื่อสิคัดกรองออกมาได้ เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดมาก็คือ เฮ็ดมาสองงวดนี่มันยังบ่หลุดแม่นบ่คะ คือยังไม่หลุดเลย แต่ว่างวดหลังๆก่อนหน้านั้นที่ทำดูก็คือมันก็ยังบ่หลุด แต่อนาคตข้างหน้าสาวแอ้วบ่รู้ว่ามันสิหลุด หรือมันสิบ่หลุด เพราะว่าสาวแอ้วบ่แม่นผู้พิเศษนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขทั้งหมด สาวแอ้วบ่รู้ดอกว่ามันสิออกตัวใด มันสิไปจั่งใด แต่คาดการณ์ว่ามันน่าจะออกตัวนี้ สาวแอ้วก็จับให้ถืก คนหมุนกองสลากอยู่กรุงเทพฯนะคะ แนวทางอยู่สกลนครนะคะพี่น้องจ๋า ซึ่งสาวแอ้วบ่แม่นผู้วิเศษเนาะ ที่สิสามารถสิให้ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดคือตัวใดนะคะ พี่น้องจ๋า ใช้วิจารณญาณในการรับชมหน่อยเด้อจ้า บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งเด้ ตัวเลขหลายปานนี้ บ่ได้ว่าเจ้าของเก่ง บ่ได้ว่าเจ้าของคือนางฟ้านะคะ บ่ได้ว่าเจ้าของเป็นผู้พิเศษ แต่ว่าในความคิดในช่วงหนึ่งคืออยากแบ่งปันแนวทาง คืออาจจะเป็นบุญวาสนาในช่วงหนึ่งที่มันมีตัวเลขในสมองแล้วมันสามารถที่จะเฮ็ดออกมาแบ่งปัน FC ทุกคนได้นะคะ พี่น้องจ๋า แอ้วก็เมื่อยอยู่เด้ ตัวเลขหลาย ตัวเลขหลายแล้วก็เฮ็ดยากค่ะ ช่วงนี้ ตัวเลขหลายเฮ็ดยากแหน่จักหน่อย ถึงบวกกับสาวแอ้วมีลูกน้อยนะคะ วัย 2 ปีกว่าเนาะ กำลังดื้อ กะคือภาระมันหลายนะคะ สาวแอ้วก็พยายามหาเวลาที่จะมาเบิ่งตัวเลขสู่พี่สู่น้องนะคะ อาจจะบ่ได้อัดคลิปท่านอื่นนะคะ เพราะว่าสาวแอ้วนี่ยังการเดินทางยังติดขัดอยู่ คือยังเดินทางบ่ได้ เว้าง่ายๆ คือตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงโควิดนำ สาวแอ้วก็บ่ค่อยอยากออกไปไสนำ ก็ได้แต่จะอัดคลิปแบ่งปันตัวเลขให้พี่ให้น้องในสูตรของสาวแอ้วเองนะคะ พี่น้องจ๋า อยากให้ FC ทุกคนนะคะ ที่ยังบ่ติดตามหรือติดตามแล้ว ผู้ใดติดตามแล้วกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามากดให้นะคะ พี่น้องจ๋า ที่เข้ามารับชมนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ได้ติดตามนะคะ แต่เข้ามาแล้วเข้ามาเบิงก็รบกวนพี่น้องป้องปายทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลบ่มีหยังหลายอยากมาเว้าเรื่องว่าสาวแอลก็พยายามที่สิเฮ็ดตัวเลขสู่พี่สู่น้องปกติมันหลายกว่านี้เด้จ้าลูกสาวแอลเพิ่นดึงไปเนาะ ก็บ่เป็นหยัง สาวแอลอดได้เนาะโอเคบ่ ก็บ่มีหยังหลายงวดนี้สาวแอลก็อยากมาบอกว่าก็มีโชคแหน่จักหน่อย ก็บ่หลายดอกพี่น้องจ๋า งบสาวแอลก็บ่ได้หลายเนาะเอาซ้ำที่เจ้าของเฮ็ดได้ทำได้นะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าหาเช้ากินค่ำเนาะเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของครอบครัวคือผู้เดียวสาวแอลเลี้ยงลูกคนเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าเลี้ยงแม่ เลี้ยงลูกสองคนนะคะ พี่น้องจ๋าใส่ทั้งใส่หนี้ใส่สินแน่เนาะ หาเลี้ยงครอบครัวผู้เดียวกะรู้สึกสิลำบากแน่จักหน่อยได้ซ้ำนี้กะโอเคนะคะ พี่น้องจ๋าโอเคเนาะมันก็โอเคอยู่แม่นบ่ สาวแอลกะ ได้28กับ58นะคะเพราะ58มันเป็นล็อกเลขกำลังวันของคนดวงเฮงนะคะ พี่น้องจ๋า ซึ่ง มันก็ได้คัดออกมาระหว่างคนดวงเฮงจะเป็นเลขกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋าที่แยกออกจากเลข สูตร ตัวเลขของสาวแอลเนาะท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋า สาวแอลก็สิบอกว่าสาวแอลก็สิหาตัวเลขมาสู่พี่สู่น้องให้พี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนได้ติดตามต่อไปเรื่อยๆอย่าด่ามานะคะ พี่น้องจ๋าเลขมันสิมีหลุดมีเข้ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะสาวแอลบ่แม่นผู้พิเศษบ่แม่นนางฟ้านะคะ พี่น้องจ๋าเนาะโอเคบ่อย่าด่ามาสาวแอลเนาะสาวแอลก็เฮ็ดดีที่สุดแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะคะ พี่น้องป้องปายจ๋า